สวัสดีครับ สำหรับหัวข้อนี้เราจะมาเริ่มต้นการใช้งานตัวอุปกรณ์ DAM IoT Gateway นะครับผม ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นใช้งานนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะต้องมาดูรายละเอียดก่อนนะครับ ว่าตัวอุปกรณ์ DAM IoT Gateway นะครับ จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ที่จะให้เรานำไปใช้งานนะครับ จากในสไลด์นะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าตัวอุปกรณ์ DAM IoT Gateway นะครับ มีทั้งพอร์ต Input Output แล้วก็การสื่อสารแบบไร้สายหลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายเริ่มต้นไปทีละฟังก์ชันแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ขอพูดถึงพอร์ตที่เป็น Input และ Output ก่อนนะครับสำหรับ Input และ Output นะครับ อของตัว DAM IoT Gateway นะครับ จะมี แปด ช่องนะครับสำหรับที่เป็น Input นะครับ แล้วก็จะมี สอง ช่องสำหรับที่เป็น Output นะครับ ตัว Output จะเป็น Relay Contact นะครับผม แล้วก็จะมี Analog Input นะครับ ที่รองรับแรงดันในช่วง ศูนย์ถึงสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับผม สำหรับการสื่อสารนะครับ แบบมีสายนะครับ จะมีพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง มาให้นะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต LAN นะครับ ที่เป็นพอร์ต Ethernet นะครับ เป็นหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับผมสำหรับการสื่อสารแบบไร้สายนะครับ จะรองรับการสื่อสารผ่าน Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็การสื่อสารผ่าน LoRa นะครับ ในช่วงความถี่ เก้าร้อยยี่สิบถึงเก้าร้อยยี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับผม แล้วก็จะมีตัวสวิตช์สำหรับกดตั้งค่านะครับ ก็คือสวิตช์เซตนะครับ แล้วก็สวิตช์รีเซ็ตนะครับสำหรับเริ่มต้นการทำงานของตัวอุปกรณ์ DAM IoT Gateway นะครับ แล้วก็จะมี แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงานของตัวอุปกรณ์นะครับ สำหรับแหล่งจ่ายไฟนะครับ ตัวอุปกรณ์ DAM IoT Gateway นะครับ จะรองรับการต่อแหล่งจ่ายไฟ สอง รูปแบบนะครับ โดยที่เราจะต้องเลือกใช้เพียงรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับ โดยรูปแบบแรกนะครับ จะต่อผ่านอะแดปเตอร์นะครับ ก็คือผ่าน ดี ซี Jack Power ธรรมดานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา ซื้ออะแดปเตอร์ไปนะครับ ซึ่งมีอะแดปเตอร์อยู่แล้วก็สามารถใช้อะแดปเตอร์ต่อผ่าน พอร์ตนี้ได้เลยนะครับ ตัว ดี ซี Jack Power นะครับ สำหรับพอร์ตที่สองนะครับ จะเป็น Terminal Power นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะต่อ อุปกรณ์ DAM IoT Gateway นะครับ กับพวก พี แอล ซี หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆนะครับ ที่มีแหล่งจ่ายไฟ provide ให้นะครับ โดยที่แหล่งจ่ายไฟนะครับ ที่อุปกรณ์ DAM IoT Gateway รองรับนะครับ ก็จะรองรับ Input ตั้งแต่ เก้า ถึง สามสิบหก โวลต์ ดี ซี นะครับ ซึ่งเป็นไฟกระแสตรงนะครับ ทั้ง สอง รูปแบบนะครับ ทั้ง ดี ซี Jack Power แล้วก็ Terminal Power นะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงการเริ่มต้นการใช้งานนะครับ ตัว DAM IoT Gateway